การเก็บ topo นะคะ ก็คือการเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีการเก็บค่าระยะนะคะ ค่าพิกัดนะคะ และค่ามุมองศาค่ะ การยิงแบบ auto นะคะ จะเป็นการที่ตัวเครื่องนะคะ เขาจะทำการบันทึกข้อมูลให้เราอัตโนมัติค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาเก็บ topo กันค่ะ การเก็บ topo นะคะ ก็คือการเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีการเก็บค่าระยะนะคะ ค่าพิกัดนะคะ และค่ามุมองศาค่ะ และสำหรับกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ SOKKIA รุ่นเซตสองสามศูนย์ อาร์ มือสองค่ะ และสำหรับฟังก์ชันที่เราจะใช้ในการเก็บ topo กันนะคะ ก็คือฟังก์ชัน REC ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำการเก็บ topo กันนะคะ โดยใช้ฟังก์ชัน REC ค่ะ ให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สามค่ะ เมื่อมายังหน้าที่สามแล้วนะคะ ให้กดเข้าที่ REC เอฟ สาม ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อไฟล์งานของเรานะคะ เราใช้เป็นไฟล์งานนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกันก่อนนะคะ ที่ เอส ที เอ็น Data ค่ะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ เราจะใช้เป็นค่าพิกัดเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็ได้ทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคที่ เอฟ หนึ่ง ได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะกด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน REC นะคะ เขาก็มีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด สี่ รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่ Angle Data ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเก็บค่ามุมองศานะคะ รูปแบบที่สองนะคะที่ Dist Data นะคะ จะเป็นการเก็บค่าระยะค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ Core Data ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเก็บค่าพิกัดค่ะ ส่วนรูปแบบที่สี่นะคะที่ Dist บวก Core Data นะคะ จะเป็นการเก็บค่าระยะนะคะ ค่าพิกัด แล้วก็ค่ามุมองศาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็น Dist บวก Core Data ค่ะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ จากนั้นนะคะกด Enter เข้ามาค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการเก็บข้อมูลนะคะ จากนั้นค่ะกด โอ บี เอส ที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้ทำการเก็บข้อมูลให้เราแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกที่ REC เอฟ สี่ ค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อจุดของเรานะคะ เขาจะรันมาเรื่อยๆให้เรานะคะ หากเราต้องการเปลี่ยนชื่อจุดนะคะ ก็ให้กดที่ Edit เอฟ สี่ นะคะ หรือถ้าหากว่าเราไม่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ให้กดที่ โอเค เอฟ หนึ่ง ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปสาธิตกันในจุดที่สองนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองของเราค่ะ ที่เราต้องการเก็บข้อมูลนะคะ ค่ะเมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองที่เราต้องการเก็บข้อมูลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ยิงแบบ auto นะคะสำหรับการยิงแบบ auto นะคะ จะเป็นการที่ตัวเครื่องนะคะ เขาจะทำการบันทึกข้อมูลให้เราอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวในจุดนี้นะคะ เราจะใช้ยิงแบบ auto กันค่ะ ให้กดที่ auto เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็ได้ทำการบันทึกข้อมูลให้เราอัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วถ้าหากเราต้องการเก็บข้อมูลนะคะ ในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดต่อไปได้เลยนะคะ แล้วให้กดที่ โอ บี เอส นะคะ หรือว่าที่ auto ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูค่าพิกัดที่เรายิงไว้เมื่อสักครู่นี้กันนะคะ ให้กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ให้เลือกที่ View นะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่ะเขาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ ให้เราใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ เราจะไปดูข้อมูลที่เรายิงไปเมื่อสักครู่นี้กันนะคะ ค่ะให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาที่จุดที่เจ็ดของเราตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะที่ S ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะนะคะ แซด เอ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวดิ่งค่ะ เอช เอ อาร์ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่ามุมองศาแนวราบค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อจุดของเรานะคะ จุดที่เจ็ดนะคะ กด next ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ ในจุดแรกนะคะ ที่เราได้ทำการเก็บข้อมูลไปนะคะ ถ้ากด next ไปอีกนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นค่าระยะในจุดที่สองให้เราค่ะ และนี่ก็จะเป็นค่าพิกัด เอ็ม อี แซด ในจุดที่สองที่เรายิงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะและสำหรับการเก็บ topo นะคะของฟังก์ชัน REC นะคะ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเก็บ topo นะคะด้วยฟังก์ชัน REC นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูมที่ Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะแล้วสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ